เชียร์แรงใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ยังที่ซอยได้ก็ซอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนน้อง อ่าโอ้สองลูกแล้วปรบมือนะครับผมลูกโป่งแต่ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณต้อยนะลายนิ่งนองครับอ่า ได้ยินเสียงปรบมือแล้วก็มี power มีพลัง อ่ะสามลูกแล้วครับลูกต่อไป ลูกที่สี่ครับ อ่ะลูกที่สี่เยี่ยมห้าสี่ลูกแล้ว ลูกที่ห้าไอ้ยา โอเคครับอ่าไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับหก ลูกที่หก เน้นเน้นหนึ่งสอง ก็ถือครับเหลือตั้งสามลูกผม อ่าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่แก้ตัวอีกรอบครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นกัน ต้องลองต้องลองต้อง นะครับแก้ตัวครับ พลาดได้พลาดได้แก้ตัวได้ครับผม นะครับเชือกนี้ที่ปาลูกโป่งกับทุกท่านทุกคนได้รับชมกันนะครับมีชื่อว่าพลายนิ่งหน่องนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับผม อ่ะอีกสามลูกครับนิ่งหน่องแก้ตัวอีกครั้ง แก้ตัวครั้งที่สอง แก้ตัว แก้ตัวแก้ตัวได้โอกาสแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ ทำให้เต็มที่ เอ็ดให้ได้ ป้าให้ถึง เยี่ยม อ่ะสองลูกนี้ครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยลูกโป่งก็แตกซากก็ปีแตกครับพี่น้องเอ้ย เอามากันไปสุดท้ายครับสุดท้ายครับพี่น้องครับลงไป ลูกป้าไอ้น้องเรื่องเอาเด้อดอกนี้ เห็นไปนิดเดียว เออหมดครับอ่ะดอกสุดท้ายครับ เดี๋ยวนิดน้องเด้อใจเย็น โอ้ยยังอีกดอกเรียบร้อยโอ้ นิดเดียวเอาขอเสียงปรบมือไปนิดหน่อยเดียวโอ้โห คุณผู้ชมเลย ไม่ลุ้นไม่ลุ้นเลยนะฮะนี่แหละครับความสามารถของช้างนะกับการปาลูกโป่งโชว์ความแม่นให้กับท่านได้รับชมกันครับ เห็นกันแล้วนะครับว่าปาลูกโป่งก็ทำได้แม่นด้วยนะครับเดี๋ยวโชว์นี้ล่ะ โชว์นี้ก็ทำได้นะโชว์นี้ก็เป็นงานด้านศิลปะอันนี้เรามารับชมผลงานของช้างนะครับกับการวาดรูปกันต่อนะครับศิลปะของช้างครับผม อาจจะวาดออกมาเป็นรูปอะไร จะวาดออกมาสวยไหม นะจะวาดออกมาเป็นรูปอะไร